ก็ใครที่ชอบรถนิ่มๆ สบายๆ ใช้งานได้ทุกวัน แล้วก็เป็นรถที่หายากคนมองเป็นจุดสนใจอ่ะต้องคันนี้เลย ทุกคนต้องได้ยินแล้ว หนึ่งสองสี่ หรือ Benz หรือยุโรปหรือ บี เอ็ม ที่ใส่เครื่อง J อ่ะที่เขาบอกว่าอึดถึกทนใช้งานดีซ่อมง่ายที่ไหนก็ซ่อมได้ ต้นตำรับเขาคือคันนี้เลย สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า Toyota Crown นะครับ อันนี้เนี่ยใครๆก็รู้ว่าเป็นรถที่ยิ่งปีลึกเนี่ยยิ่งมีคุณค่า ยิ่งหายากยิ่งดูดี ไม่ต้องพูดถึงช่วงล่างเลยนิ่มมาก นิ่มกว่า Mercedes-Benz ที่ผมชอบ อันนี้เนี่ยเป็นเดิมทุกอย่างนะครับ เครื่อง สามพัน นะ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เกียร์ออโต้ล้อแม็กเนี่ยเป็นของเดิมแบบนี้เลยนะ ใครที่ชอบอนุรักษ์หรือกำลังหารถ rare รถหายากที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงเนี่ยต้องคันนี้เลย เราโชคดีมากที่ขนาดของเขาเนี่ยเล็กกระทัดรัด เรามาดูด้านหน้ากัน ไฟหน้าไฟมุมเนี่ยไม่มีตำหนินะครับ สภาพแบบนี้เดิมๆจากเจ้าของ อันนี้เป็นหนึ่งในรถอนุรักษ์ รถเก็บที่มาพร้อม ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ มาพร้อม อี สองสามศูนย์ นะครับ มาพร้อม หนึ่งเก้าศูนย์ อี เซตเดียวกันเลยนะ มาดูไฟอีกด้านหนึ่ง ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านใน จุดต่างๆที่ทำให้เรานึกถึงยุคโบราณเนี่ยยังอยู่ครบหมดไฟสปอตไลท์นะด้านล่างใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในคือทำไมต้องนึกถึงยุคเอโดะของญี่ปุ่นในการที่เจอรถสไตล์นี้นะก็ไม่ต้องเปลี่ยนแม็กขับเดิมๆแบบนี้เลยนะหรือถ้าจะแต่งแต่ผมว่าอย่าเลยเสียดายรถกดลงนะครับแบบเอ่อแบบสไตล์เรียกไม่ถูกนะมันจะมีแก๊งซิ่งที่ญี่ปุ่นที่เขาชอบทำรถแปลกๆหน่อยอะที่แบบว่ากันชนหน้าใหญ่ๆกันชนท้ายใหญ่ๆโบโซซูกุหรือเปล่าไม่แน่ใจน้องพันลองไป search ดูจะเป็นแบบรถสีสันเยอะๆนะครับกระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหักก็คือรถคันนี้ถูกรักษาอย่างดีตอนที่ไปรับเขามาเนี่ยเขาจอดอยู่ด้านในสุดเลยจอดอยู่ในร่มนะครับสตาร์ทติดชึ่งเลยนะแล้วก็มาดูเบาะกันเบาะคู่หน้านี่คือเบาะเดิมๆนะครับเบาะกำมะหยี่นะแล้วก็เป็นเบาะที่ดูมีขนาดใหญ่นะแล้วปีกเบาะเนี่ยเขาแบะลงอย่างนี้นะครับปีกด้านล่างเนี่ยเขาแบะลงอย่างนี้ทำให้คือเรานั่งสบายมาก คนที่ตัวขนาดใหญ่เนี่ยยังนั่งสบายเลยไม่ต้องห่วงเลยนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ คอนโซลหน้านะยังไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวตรงนี้ตรงนี้ดีดีหมดเลยนะครับหาไม่ได้แล้วรถสไตล์แบบนี้นะเห็นไหมติดชึ่งเลยแล้วก็ช่องแอร์ช่องแอร์อยู่เป๊ะหมดเลยนะไม่มีไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะครับวิทยุก็เป็นของใหม่แล้วนะสบายใจได้เลยนี่ ขยับไปมา แล้วก็ กดปิดซะ พี่พันธ์สอนผมว่าอย่าไปยุ่งกับของของเขา ผมเอาแค่นี้พอแล้วจบเลยไม่ยุ่งแล้วนะอยากอยากอยากให้รู้ว่าใช้ได้ก็คือถ้าเราจะลองเนี่ยเราต้องค่อยๆไม่ใช่แบบว่าไปปรับนู่นปรับนี่ทำเหมือนไม่ใช่รถตัวเองแล้วไม่รักษาคำพูดนี้มันใช้ได้เลยมาดูพวงมาลัยกันพวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยนะเดิมๆทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับนี่ดูที่เปิดอย่างนี้นะ อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาเสียบนี่อยู่นะ หัวเกียร์ก็สภาพ กลางๆนะครับมีตำหนิตรงนี้อย่างเดียว นะ นี่ สวย แล้วดูกระจกด้านในกระจกไม่มีแตกหักไฟติดนี้อยู่ครบ อยู่ครบนะครับอันนี้ สัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะ ก็ใครที่ชอบรถนิ่มๆสบายๆใช้งานได้ทุกวันแล้วก็เป็นรถที่หายากคนมองนะฮะหรือว่าเป็นจุดสนใจเนี่ยต้องคันนี้เลย ขนาดคุณจะไปออกงานเนี่ย ก็ยังไปออกได้ไปงานแต่งไปอะไรเนี่ยไปได้หมดแล้วคันนี้แค่แสนต้นทำไมถึงขายราคานี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเคยได้ยินพวกรถ ทุกคนต้องได้ยินแล้วหนึ่งสองสี่หรือเบนซ์หรือยุโรปหรือ บี เอ็ม ที่ใส่เครื่อง J อ่ะที่เขาบอกว่าอึดถึกทนใช้งานดีแล้วก็ ซ่อมง่ายที่ไหนก็ซ่อมได้ต้นตำรับเขาคือคันนี้เลยนะน้องเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูด้านหลัง ไม่มีห้อย แล้วก็ปุ่มต่างๆด้านหลังอยู่ครบหมดเลยไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะ แล้วก็นี่ สวยมาก สวยมากๆครับ แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับโลโก้ ต่างๆ Toyota Crown อยู่ครบหมดโลโก้ Toyota นะ Royal Saloon นะครับอันนี้ สามจุดศูนย์ Twin Cam ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในไม่มีแตกลายงากันชนท้ายเนียบเลยผมชอบพวกชิ้นนี้มากนะ ขอวางกระดาษไว้ด้านในหน่อยนะ มาดูกัน อันนี้ ที่เคลียร์บุหรี่ นะครับ เบาะไม่มีตำหนิไม่มีขาด สำหรับใครบอกว่าผมไม่ได้ไม่ใช่รถนักสะสมแต่ถ้าคุณชอบรถที่สบายๆนั่งกับครอบครัวไปได้ไปไหนทุกที่ผมขอแนะนำคันนี้นะครับอย่าไปมองว่าเขาเป็นปีเก้าห้าแต่โทษทีนะเครื่องเขาดีกว่ารถรุ่นใหม่ๆหลายคันรถรุ่นใหม่ๆหลายคันอ่ะรถยุโรปยังต้องมาใช้เครื่องของเขาในตอนที่มีปัญหานะครับเพราะเครื่องของเขาเนี่ยดูแลง่ายแล้วก็ทนทานมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่รู้จะบอกไงดีกับการที่ว่า ถ้าอยากได้แล้วไม่เอาคันนี้เพราะว่าคันนี้ขอโทษที่ไม่มีที่ติอะไรเลยแล้วยิ่งได้เจอลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยคือคือไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบว่าไม่ได้รักรถนะเขารักรถเขาชอบรถ เขาชอบสะสมเขาไม่ได้มีแค่รถสี่คันนี้เขายังมีพวก Land Rover มีมอเตอร์ไซค์อีกนะครับซึ่งเรายังไม่ได้เอามานะ อันนี้เครื่องเดิมๆของเขาเลยนะ ของคันนี้ นะครับ แล้วก็ดู ดูเลยดูเลยว่าอันนี้เดิมเดิมหมดเดิมหมด เดิมหมดที่ ให้ช่างที่รู้ใจ บริษัทตรวจรถที่ได้มาตรฐานเนี่ยเข้ามาได้เลย ผมขอโทษอีกครั้งที่ต้องบอกว่าได้มาตรฐาน นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องจริง มันจะง่ายเกินไปถ้าคุณเอาใครที่ไหนก็ไม่รู้มาดูรถมันจะง่ายเกินไปถ้าคุณจะเอาบริษัทไหนก็ได้ที่อ้างตัวว่าสามารถดูรถได้มาดูรถเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาจะมาสะกิดบั้นท้ายผม นะครับซึ่งถามว่าถ้าผมจ่ายจบ มันเป็นข้อดีของผมอยู่แล้วแต่ผมอยากให้รู้ว่ารถคันนี้แม่งดีจริง ไม่ใช่ว่าต้องจบเพราะว่าต้องจ่ายค่าในหน้าแต่ที่ผมยินดีจ่ายให้กับหลายๆคนที่มาเนี่ยเพราะว่าเป็นน้ำใจบางคนเนี่ย เขาตั้งใจพามาดูรถบางคนเนี่ยช่วยผมช่วยผมจบด้วยนะแล้วก็หลายๆคนนะครับที่ติดตามผมแล้วพามา พาคนอื่นมาซื้อรถแล้วทำไมผมถึงจำให้เขาไม่ได้ในเมื่อเขามีน้ำใจกับเราพันก็เหมือนพันหาลูกค้าให้พี่แล้วพันได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วเขาก็มีสิทธิ์ได้บ้างแต่ถ้าจะมาอารมณ์แบบไม่ได้ดูรถอะไรเลย มาไม่เป็นรถเลยแต่คิดว่ามาขอค่าคอมอย่างเดียวไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรกันมาก่อนเลยอันนั้นก็รู้สึกว่ารถมันจะดูไม่มีคุณค่าเท่าไหร่ไหมอยากให้รู้สึกว่ารถของผมเนี่ยดีจริง นะครับเหมือนคันนี้ ถ้าเจ้าของรถเนี่ยคือคนใช้จริงๆมาดูเนี่ยไม่ชอบเนี่ยอย่าเอาเลยต่อให้คนที่พามาเขาต้องการให้เอาเพื่อเพื่อเขาได้ค่าคอมคุณก็อย่าเอาคุณต้องชอบจริงคุณต้องรู้สึกว่าโอเคจริงๆถึงผมบอกว่าช่วงล่างนิ่มถ้าคุณรู้สึกว่าอยากให้แข็งกว่านี้ คุณต้องให้ผมปรับให้ แต่ถ้าถามถึงความมาตรฐานนี่คือมาตรฐานที่สุดแล้ว นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าซื้อเพราะราคาถูกอย่าซื้อเพราะราคาดีอย่าซื้อเพราะว่าคิดว่าเป็นรถสะสมซื้อเพราะ คุณต้องไม่มีปัญหาในชีวิตจริงๆซื้อเพราะคุณต้องได้เอาไปใช้จริงๆยุคนี้แม่งโคตรบ้านะหายากมากเกิน หายากจริงๆพันอย่างที่พี่บอกนะถามว่าไม่ได้อยากขายรถหรอทำไมพูดแบบนี้อยากขายแต่สุดท้ายมันก็ยังติดอยู่ตรงที่ว่า คนที่มาจาก YouTube เราอะมาสนับสนุนเราเนี่ยเราจะฆ่าจะหักหลังเขาเนี่ยมันอาจจะดูเท่นะแต่ผมผมทำไม่ค่อยได้ นะทำไม่ค่อยได้ก็ ถ้าชอบมาเอาไม่ลำบากมาเอาต้องใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ คันนี้แม่งคือคำตอบของพวกคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก แสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจเนี่ย add มาที่ at sign ดี ดี สามสี่ นะครับ อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย at sign ดี ดี สามสี่ นะทุกคนก็อยากลองขับไม่มีปัญหาเลย แต่ช่วยรักษารถให้ผมหน่อยนะครับรามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดกับปั๊ม พี ที นะ อีกอย่างหนึ่งเราจะไม่มีรถแบบนี้มาอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเราไม่ซื้อแต่ไม่มีที่ให้ซื้อ ไม่มีคนปล่อย สภาพน่าจะไม่ดีเท่านี้แล้วนะครับ ต่อให้หลักสองสามหมื่นซื้อมาขายเนี่ย ผมก็ไม่เอา เพราะถ้าเกิดเอาไปในสภาพที่แย่ๆเนี่ย มันเสียมันเสียผม ผมเป็นคนไม่กลัวชื่อเสียงเสียหายนะ แต่ว่าผมแค่กลัวพวกคุณเสียความรู้สึกเท่านั้นเอง คุยกันสองคนนะเสียความรู้สึก แต่ชื่อผมผมไม่เคยแคร์อยู่แล้วนะครับ ผมกลัวแค่คุณเสียความรู้สึก มันอาจจะดูแปลกๆนะ แต่วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ